อัปเดตล่าสุดสำหรับนิสสันเจเนอเรชั่นใหม่ในรุ่นกระบะ NAVARA หลังจากก่อนหน้านี้เราได้นำเสนอสำหรับภาพ spy shot หรือว่าเป็นภาพ render ล่าสุดที่ทางนิสสันได้ปล่อยออกมาให้กับแฟนๆ รถกระบะทั้งที่เมืองไทยและตลาดออสเตรเลีย ซึ่งรุ่นใหม่นี้จะเน้นทำตลาดยังออสเตรเลีย ซึ่งมีการแข่งขันค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็มีการใช้ในส่วนของรถกระบะมากเหมือนกับเมืองไทย ส่วนรุ่นใหม่นั้นจะมีการเปิดตัวในช่วงปี 2027 จะมาพร้อมกับแพลตฟอร์ม L200 จาก Mitsubishi ในส่วนของขุมพลังจะเป็นขุมพลัง 2.4 ลิตร แต่ล่าสุดก็มีการเปิดเผยข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างประเทศออสเตรเลีย ว่านิสสันจะมีการปรับโฉมใหม่รุ่น Minor Change ก่อนที่จะมีการ Model Change สำหรับกระบะ NAVARA ส่วนดีไซน์การ Minor Change นั้นจะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของดีไซน์ด้านหน้า และรุ่นตกแต่งพิเศษ ส่วนรุ่นใหม่นั้นจะมีการเปิดตัวในปี 2027 ถัดไป ส่วนแพลตฟอร์มจะเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันกับ Mitsubishi Triton ส่วนงานดีไซน์จะแตกต่างออกไปในส่วนของการดีไซน์ด้านหน้า รวมไปถึงภายในของตัวรถ จะมีความเป็นเอกลักษณ์ของนิสสันเอง ส่วนจะแตกต่างจาก Mitsubishi Triton มากน้อยแค่ไหนนั้น ต้องรอติดตามก็จะคล้ายกับ Isuzu D-Max และ Mazda BT-50 รวมไปถึง Ford Ranger และ Volkswagen และที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เป็นเพียงภาพ render ที่นำมาให้กับแฟนๆ ได้รับชม จากภาพ teaser ที่เขามีการปล่อยออกมานั้น ตัวรถด้านหน้าจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด รวมไปถึง detail ของไฟหน้าและไฟท้าย ส่วนด้านท้ายจะมีการออกแบบให้แตกต่างจาก Mitsubishi Triton แต่จะมีสปอยเลอร์หลังพร้อมกับโลโก้ของนิสสัน detail ไฟท้ายจะมีความคล้ายคลึงกับ Nissan Frontier พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะพร้อมกล้องรอบคัน เทคโนโลยีต่างๆ ก็จะมาจาก Mitsubishi รวมไปถึง Renault ซึ่งงานนี้ Mitsubishi จะเป็นผู้นำส่วนนิสสันจะเป็นผู้ตาม การผลิตรถยนต์รุ่นใหม่ของกระบะนิสสันจะผลิตที่โรงงาน Mitsubishi พื้นฐาน L200 แฟนๆมีความคิดเห็นยังไงครับกับรุ่นใหม่ที่จะมีการใช้แพลตฟอร์มร่วมกับ Mitsubishi Triton รวมไปถึง Mitsubishi Pajero Sport และ Nissan Terra รุ่นใหม่ แต่เร็วๆนี้จะมีการปรับในส่วนของดีไซน์ทั้งภายนอกภายในให้มีความแตกต่างจากรุ่นปัจจุบัน แล้วก็มีรุ่นตกแต่งพิเศษ อย่างที่เปิดตัวอย่างแอฟริกาใต้ก็มีการใส่ในส่วนของชุดแต่งออฟโรดให้กับลูกค้า ส่วนขุมพลังก็จะเป็น 2.5 ลิตร ซึ่งแตกต่างจากรุ่นที่จำหน่ายอย่างไทย 2.3 ลิตร และออสเตรเลีย เห็นได้ว่านิสสันกำลังมีการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงในส่วนของผลิตภัณฑ์รถยนต์ เพื่อที่จะก้าวไปสู่ผู้นำยานยนต์ของโลก มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของ CEO ท่านใหม่ และมีการขายหุ้นที่อินเดียให้กับทางเรโน เห็นได้ว่านิสสันกำลังมีการพัฒนาและปรับปรุงไปในทิศทางที่ดีขึ้น การปรับเปลี่ยนครั้งนี้จะทำให้รถของนิสสันมีหลากหลาย และก็สามารถแข่งขันกับคู่แข่งได้อย่างเท่าเทียม รวมไปถึงกระบะ EV ก็จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ของนิสสัน แฟนๆมีความคิดเห็นยังไงกับกระบะรุ่นนี้ ที่จะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของรุ่น Minor Change และ Model Change ถัดไปในปี 2027 ช้าสุดน่าจะเป็นช่วงมีนาของปีนั้น ลองคอมเมนต์มากันได้นะครับว่ารุ่นใหม่จะออกมาโดนใจแฟนๆ มากน้อยแค่ไหนใต้คลิปนี้เลยครับ ร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นนี้
เปิดแผนของกระบะนิสสันปี 2025 เปิดหน้าแรกชักธงสู้ NAVARA เตรียมรวมร่างฟรอนเทียร์ขายทั่วโลก เครื่องยนต์ใหม่ PHEV Plug-in Hybrid เป็นทางเลือกให้กับลูกค้า หลังจากมีการปล่อยภาพทีเซอร์กระบะเจนใหม่ที่จะมีคิวเปิดตัวในช่วงปี 2027 เป็นภาพ Official โชว์ในส่วนของด้านหน้าและดีไซน์ตัวรถขุมพลังจะเป็น 2.3 ลิตร หรือจะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรของ Mitsubishi ที่ประจำการอยู่ในไททันในช่วงปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้ไททันถือว่ามียอดจำหน่ายแซงทาง Ford Ranger ขึ้นมาในประเทศไทย และที่อินโดนีเซียก็ขึ้นมาเบียดเทียบเท่ากับกระบะไฮลักซ์ที่เป็นเจ้าตลาดทางออสเตรเลียที่ไทยแล้วก็ที่อินโดด้วย ส่วน NAVARA มีการวางตลาดไว้ มันจะมีการเปิดตัวในช่วงปี 2027 แฟนๆ ก็บอกว่าทำไมมาช้าจังทั้งที่กระบะเจนปัจจุบันนี้ก็ลากขายมาครบ 10 ปี ดีไซน์ต่างๆ มีการปรับเปลี่ยนมาหลายครั้งแต่ก็ยังไม่สามารถทำยอดขายได้ดี เท่าที่ควรมีการเรียกร้องให้เปลี่ยนแล้วก็นำในส่วนของดีไซน์ DNA อย่างรุ่นพี่ Nissan Frontier เข้ามาปรับเปลี่ยนให้กับ NAVARA เจนปัจจุบัน มีการปล่อยภาพทีเซอร์ออกมาล่าสุดก็ถือว่าทำเอาแฟนๆฮือฮาไม่น้อยสำหรับดีไซน์ด้านหน้าที่ได้เห็นกันนั้น ในส่วนของระบบอื่นๆ วันนี้เราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับเครื่องยนต์ที่มีการเปิดเผยออกมาล่าสุด เป็นขุมพลังทางเลือกอย่าง PHEV Plug-in Hybrid แล้วก็ e-Power ที่นิสสันเขาก็หมายมั่นปั้นมือที่จะพัฒนาไปจนถึงรถไฟฟ้าแบบ 100% และยังมีข่าวอีกว่านิสสันจะรวมร่างระหว่าง Frontier แล้วก็ NAVARA ให้เป็นกระบะรุ่นเดียวกันเพื่อที่จะจำหน่ายไปยังทั่วโลก โดยใช้แพลตฟอร์มใหม่รับรองเครื่องยนต์สันดาปและระบบไฮบริดแบบเสียบปลั๊ก PHEV นิสสันยังตั้งเป้าที่จะทำตลาดแข่งกับเจ้าตลาดอย่าง Toyota Ford และ Ram ที่เดินเกมไฮบริดไปก่อนหน้านี้ ซึ่งทั้ง 3 เจ้าที่กล่าวมานั้นถือว่ามีระบบไฮบริดนำหน้าทางนิสสัน นิสสันกำลังเดินหน้าใช้พลังงานไฟฟ้าในกระบะขนาดกลางอย่างฟรอนเทียเพื่อตอบสนองต่อแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นในกลุ่มรถกระบะ และในขณะเดียวกันนิสสันกำลังพิจารณา ตลาดในอเมริกาเหนือ เช่นเดียวกับออสเตรเลีย เอเชีย และบางส่วนของอเมริกาใต้และอเมริกากลาง ก่อนหน้านี้ในปี 2021 ฟรอนเทียและ NAVARA มีพื้นฐานใกล้เคียงกัน แต่มีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับตลาดเช่นช่วงล่างแบบต่างกัน ในปี 2022 ฟรอนเทียรุ่นใหม่ในสหรัฐ เป็นรถที่แยกพัฒนาจากกระบะนิสสัน แม้ว่ารากฐานโดยรวมแล้วจะใช้โครงสร้างที่แข็งแกร่งขึ้น และมีเครื่องยนต์ที่แตกต่างกัน โดยฟรอนเทียใช้เครื่องยนต์ 3.8 ลิตร V6 ที่ไม่มีใน NAVARA แต่ก็มีข่าวว่า NAVARA จะมีการพัฒนาในส่วนของ Nismo หรือว่ากระบะสมรรถนะสูงของนิสสันเป็นเครื่องยนต์ V6 นั้น ยังไม่มีการยืนยันว่ารุ่นนี้จะมีจำหน่ายจริงหรือไม่ แต่ทาง CEO ยืนยันว่ากระบะ NAVARA gen ใหม่ จะมีขุมพลังที่แรงขึ้นกว่าเดิม และดีไซน์เทคโนโลยีต่างๆ จะใส่มาให้อย่างครบครัน ส่วนเครื่องยนต์นั้นแล้วก็กระบะสมรรถนะสูงอย่าง Nismo จะมาใน gen ใหม่นี้พร้อมกับ NAVARA รุ่นปกติหรือไม่นั้นต้องรอติดตาม ส่วน Frontier NAVARA จะมีการรวมร่างกันนั้น ก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าในปี 2021 2 รุ่นนี้ก็มีการใช้ในส่วนของพื้นฐานที่ใกล้เคียงกัน แล้วก็ได้มีการแยกในส่วนของการพัฒนาในช่วงปี 2022 ซึ่งก็แบ่งตลาดกันแล้วก็เครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คนไทยให้ความสนใจสำหรับ Nissan Frontier หากรุ่นนั้นนำมาจำหน่ายในไทย เปลี่ยนชื่อหรือว่าลบคำว่า NAVARA ออก และเป็น Nissan Frontier ขายทั่วโลกก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ แล้วก็ออปชั่นดีไซน์น่าจะมีความแตกต่างไปจากกระบะ NAVARA ที่มีการลากขายมาอย่างยาวนาน ซึ่งเครื่องยนต์นั้นจากการที่มีข้อมูลมาล่าสุดก็ถือว่ามีความเป็นไปได้ แล้วก็แนวโน้มสูงที่ใช้เครื่องยนต์ร่วมกับ Mitsubishi Triton แล้วก็พื้นฐาน L200 สำหรับกระบะ gen ใหม่ของ NAVARA ส่วนดีไซน์จะออกแบบให้แตกต่างจาก Mitsubishi มากน้อยแค่ไหนนั้นต้องรอติดตาม
แล้วแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวรถรุ่นใหม่ของนิสสันนะครับก่อนหน้านี้นะก็มีการเปิดตัวอย่างที่บอกไปที่ประเทศจีนนะครับทั้ง Z9 แล้วก็ Frontier รุ่น Plug-in Hybrid ใน PHEV นะครับซึ่งในบ้านเราก็ยังไม่มีกฎหมายในการบังคับนะครับที่จะนำรุ่นไฮบริดเข้ามาจำหน่ายนะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่เพียงยูโร 5 นะครับซึ่งภายในอีกปี 2 ปีนี้เราจะไปอยู่ที่ยูโร 6 นะครับแล้วก็ถ้าถึงตอนนั้นนะบ้านเราก็ต้องเติมAdBlue นะครับถึงจะสามารถผ่านในส่วนของการปล่อยก๊าซคาร์บอนออกมานะครับถ้าถึงตรงนั้นนะรถยนต์ไฮบริดนะในบ้านเราก็จะเพิ่มมากขึ้นกว่านี้นะครับเหมือนกับที่ยุโรปนะ ตอนนี้ D-Max Isuzu EV ก็เริ่มที่จะจำหน่ายในยุโรปในช่วงปลายปี 2025 นี้นะครับรวมไปถึงที่ออสเตรเลียนะแล้วก็ตะวันออกกลางนะส่วนที่ไทยนะครับก็ต้องรอก่อนว่ากฎหมายบ้านเรานะจะบังคับใช้ตอนไหนนะครับเราถึงจะมีรถไฮบริดเข้ามาจำหน่ายมากขึ้นนะ นี่NAVARA นะเหตุผลที่เปิด 27 นะน่าจะเป็นการเตรียมตัวนะเตรียมความพร้อมนะทุกตลาดนะครับเกี่ยวกับ รถยนต์ไฮบริดนะพลังงานไฟฟ้าหรือว่าพลังงานทดแทนนะที่เขาเปิดตัวช้านะคาดว่านะน่าจะมีการ minor change นะครับสำหรับ NAVARA นะใน gen ปัจจุบันก่อนที่จะมีการ model change นะสำหรับรุ่นนี้นะครับก็ยังจะมีการใส่ในส่วนของ ชุดแต่งนะหรือว่าจะปรับในส่วนของดีไซน์ด้านหน้านิดหน่อยนะเพื่อที่จะยังขายต่อไปอีกได้ 1 ปี 2 ปีนะครับจนถึงปี 2027 นะครับเขาถึงจะมีการเปิดตัวรุ่น All New นะครับซึ่งว่ากันว่านะรุ่นนี้นะจะมีความโดดเด่นแล้วก็สวยงามมากกว่ารุ่นปัจจุบันที่มีอยู่รวมไปถึงเครื่องยนต์นะจะใส่เครื่องยนต์ของ Mitsubishi 2.4 หรือจะเป็นของ Nissan นะครับ 2.3 อันนี้ก็ต้องรอลุ้น หากเป็นไปตามนั้นจริงๆนะเครื่องยนต์ 2.4 ของ Mitsubishi ก็ถือว่ามีความแรงแล้วก็มีสมรรถนะที่ดีนะถ้าเทียบกับ 2.3 ก็ไม่ได้ต่างกัน ต้องรอดูนะสิ่งที่จับตามองก็คือ ในส่วนของเทคโนโลยีต่างๆนะจะสามารถนำมาจาก Mitsubishi ได้มากน้อยแค่ไหนครับผมแฟนๆมีความคิดเห็นยังไงกับรถยนต์รุ่นนี้นะลองคอมเมนต์มาก่อนเลยนะครับใต้คลิปนี้เลยยังไงก็นะฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ